กอนซึเกะอ่ะผิดคน กูซึเกะเป็นตัวละครหลักที่ปรากฏตัวในโดราเอมอน The Movie ของปี สองพันหนึ่ง ชื่อตอนโนบิตะและอัศวินแดนวิหก และเป็นต้นเหตุสำคัญที่พาพวกโนบิตะไปยังดินแดนต่างมิติ ซึ่งนำมาสู่การผจญภัยหลักของ The Movie ภาคนี้ค่ะ วันนี้เราจะไม่ได้มาพูดถึงเหล่าแก๊งพิมอนและผองเพื่อนแต่อย่างใด แต่เราจะมาเล่าเรื่องราวชีวิตของกูซุเกะตามคำขอของเพื่อนๆทางบ้านกันค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ ไปรับชมโปรไฟล์ตัวละคร The Series อี พี สาม กันเลยค่ะ กูซุเกะเป็นมนุษย์นกที่อาศัยอยู่ในเบิร์ดโดเปีย ซึ่งเป็นโลกคู่ขนานกับโลกมนุษย์ค่ะ อย่างที่เราได้ทราบกันใน The Movie นะคะว่าเขาเป็นลูกชายของอิคารอสและโอเดีย เขาเกิดท่ามกลางพายุและสายฝน ในระหว่างที่พ่อและแม่ของเขากำลังโบยบินอยู่บนท้องฟ้า ไข่ของกูซุเกะก็เกิดฟักขึ้นกระทันหัน จึงทำให้เขาตกลงจากตะกร้าไข่ของแม่ไปตั้งแต่วันแรกเกิด แต่โชคดีที่แม่เลี้ยงของเขารับไว้ได้ทัน ทำให้กูซุเกะถูกเลี้ยงดูโดยแม่เลี้ยงและพ่อเลี้ยงค่ะ โดยพ่อเลี้ยงของเขาก็มีตำแหน่งหน้าที่เป็นอธิบดีกรมสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ และก่อนที่กูซุเกะจะได้ทะลุมิติมาเจอกับพวกโนบิตะ ในมังงะได้เล่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เอาไว้ว่า เมื่อเวลาผ่านไป กูซุเกะเติบโตขึ้น เขาได้เข้าเรียนในโรงเรียนประถมของเบิร์ดโดเปีย ซึ่งมีด็อกเตอร์ฮูกเป็นอาจารย์สอนในโรงเรียนแห่งนั้นอีกด้วย วันหนึ่งกูซุเกะมาโรงเรียนสายด้วยความเร่งรีบทำให้เขาวิ่งเข้าชนเข้ากับด็อกเตอร์ฮูกแผนที่เบิร์ดโดเปียที่อยู่ในมือกูซุเกะจึงร่วงกระจัดกระจายลงกับพื้น ก่อนที่เขาจะรีบเก็บแผนที่เพื่อที่จะเข้าเรียนค่ะ หลังจากเลิกเรียนกูซุเกะได้นำแผนที่ทั้งหมดไปให้มิวดู ซึ่งมิวเธอก็เป็นเพื่อนร่วมชั้นแล้วก็เป็นเพื่อนบ้านของกูซุเกะด้วยนะคะ มิวพบว่าแผนที่แผ่นหนึ่งหายไป ก่อนที่พวกเขาจะได้ทราบในภายหลังว่ามันไปอยู่ในมือของด็อกเตอร์ฮูกค่ะฝ่ายด็อกเตอร์ฮูกเห็นว่ากูซุเกะสนใจในการทำแผนที่ และได้ทราบว่ากูซุเกะบินไม่ได้เพราะเหตุการณ์เลวร้ายในวันแรกเกิดที่ตกลงจากที่สูงจนกลัวฝังใจ ด็อกเตอร์ฮูกจึงได้ยกสโนกูสซึ่งเป็นเครื่องร่อนของหลานชายของเขาให้กับกูซุเกะเพื่อที่จะช่วยให้กูซุเกะบินได้ และทำแผนที่ในส่วนที่ยังไม่ได้สำรวจให้เสร็จสมบูรณ์ค่ะ สภาพของเจ้าสโนกุสในตอนนั้นยับเยินมาก ทำให้วันต่อมาด็อกเตอร์ฮูกและกูซุเกะจึงต้องช่วยกันซ่อมแซมเจ้าสโนกุสให้กลับมาใช้งานได้ดังเดิมนะคะ กูซุเกะใช้เวลาช่วงวันหยุดเรียนฝึกปั่นสโนกุสและเขียนแผนที่ของเบิร์ดโดเปียได้สำเร็จจนเวลาล่วงเลยมาถึงช่วงปิดเทอมฤดูใบไม้ผลินะคะ กูซุเกะเนี่ยก็ได้ใช้สโนกุสออกสำรวจไปยังที่ที่เขายังไม่เคยไปค่ะ ทำให้เขาหลุดเข้าไปในมิติของโลกมนุษย์ เขาได้พุ่งชนเข้ากับโนบิตะและโดราเอมอน ทำให้สโนกุสพังและดิ่งตกลงกลางภูเขา ด้วยแรงกระแทกจากการชนนะคะก็เลยทำให้กูสุเกะสลบไปนั่นเองค่ะ พอเขาตื่นขึ้นมาอีกทีเนี่ยก็อยู่ในบ้านมนุษย์แล้วโนบิตะโดราเอมอนและชิซุกะเฝ้ามองเขาอยู่ไม่ห่างเมื่อกูสุเกะได้สติแล้วกูสุเกะจึงได้ทราบว่ามนุษย์แปลกหน้าทั้งสามคนเป็นผู้ช่วยเหลือเขาเอาไว้ก่อนที่เขาจะถามถึงสโนกูดเครื่องร่อนคู่ใจของเขาว่าอยู่ที่ไหน เมื่อได้ทราบที่ซ่อนสโนกูดกูสุเกะจึงมุ่งหน้าไปยังภูเขาหลังโรงเรียนก่อนพวกโนบิตะค่ะกูสุเกะได้พบเข้ากับสโนกูดที่อยู่ในสภาพไม่สามารถบินได้ก่อนที่โนบิตะจะเสนอตัวอาสาช่วยกูสุเกะซ่อมจนสำเร็จ ในขณะที่กูสุเกะปั่นสโนกูดเพื่อที่จะกลับบ้านของเขาใจแอนและซึนิโออยู่ๆก็กระโจนออกมาจากพุ่มไม้เพื่อที่จะไปก่อเครื่องร่อนของกูสุเกะตามติดไปด้วยเมื่อโดราเอมอนโนบิตะและชิซุกะเห็นดังนั้นจึงตัดสินใจตามกูสุเกะเข้าไปในช่องมิติที่สี่เพื่อที่จะตามใจแอนและซึนิโอกลับมาฝ่ายกูสุเกะที่สามารถหลุดเข้ามาในเบิร์ดโดเบียได้สำเร็จแต่ก็ต้องมาซวยเครื่องร่อนพังอีกรอบนะคะเพราะการเกาะของใจแอนและซึนิโอค่ะ หลังจากกลับมาถึงเบิร์ดโดเปียได้สำเร็จเย็นวันนั้นกูสุเกะก็ได้มุ่งหน้าไปที่บ้านของด็อกเตอร์ฮูมันทำให้เขาได้พบเข้ากับโดราเอมอนโนบิตะและชิซุกะจังอีกครั้งก่อนที่เขาจะพาเพื่อนๆทั้งสามคนไปทำความรู้จักกับด็อกเตอร์ฮูกนะคะซึ่งเป็นเพื่อนของพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงของเขานั่นเองค่ะ โนบิตะถามถึงเพื่อนอีกสองคนของเขาที่หายไปก่อนที่กูสุเกะจะให้ข้อมูลว่าใจแอนและซึนิโอโดนจับตัวไปโดยพวกยามอีกาค่ะ พวกโดราเอมอนจึงใส่หมวกนกให้กลายเป็นมนุษย์วิหกเพื่อที่จะได้กลมกลืนกับชาวบ้านเบิร์ดโดเปียค่ะก่อนที่เขาจะขอให้กูสุเกะขี่หลังเขาเพื่อนำทางไปยังคุกที่ขังใจแอนและซึนิโอหลังจากช่วยเพื่อนๆออกมาได้สำเร็จพวกเขาทั้งหกคนนะคะก็ได้กลับไปแวะที่บ้านของด็อกเตอร์ฮูกอีกครั้งก่อนที่กูสุเกะจะชวนเพื่อนๆไปทานมื้อเย็นที่บ้านของเขาจึงทำให้พวกโนบิตะได้รู้จักกับมิวซึ่งเป็นเพื่อนของกูสุเกะค่ะ ในขณะที่รับประทานอาหารค่ำอยู่นั้นกูสุเกะและมิวนะคะก็ได้เล่าเรื่องราวการลงแข่งอิคารอสเลสซิ่งให้กับพวกโดราเอมอนฟังพร้อมกับชวนเพื่อนๆให้ร่วมลงแข่งกับเขาด้วยค่ะโดยผู้ที่ผ่านการคัดเลือกนะคะจะได้เข้าหน่วยลาดตระเวนที่คอยทำหน้าที่นำทางเหล่านกจากโลกมนุษย์มายังเบิร์ดโดเปียเพื่อนๆตัดสินใจเข้าร่วมลงแข่งอิคารอสเรซซิ่งกับกูสุเกะแม้ว่ากูสุเกะจะเข้าเส้นชัยนะคะแต่เขาก็ดันโดนตัดสิทธิ์ด้วยเหตุผลที่ว่ากูสุเกะไม่ได้บินด้วยปีกของตัวเองค่ะ เหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะทำให้กูสุเกะเอาแต่เก็บตัวเงียบและแอบไปซ้อมบินด้วยปีกของตัวเองแต่ก็ไม่สำเร็จค่ะ จนกระทั่งมิวและเพื่อนๆมาแจ้งข่าวว่าด็อกเตอร์ฮูกถูกผู้ว่าจีกริดที่เกลียดชังในมนุษย์จับตัวไปและที่เลวร้ายไปกว่านั้นก็คือผู้ว่าจีกริดต้องการจะปลุกฟินิเชียมาล้างแค้นพวกมนุษย์อีกด้วย กูสุเกะและเพื่อนๆจึงไปขอร้องอิคารอสซึ่งขังตัวเองอยู่ในคุกใต้สมุทรมาช่วยเหลืออิคารอสนะคะจึงได้แหกคุกและพาเหล่าเด็กๆมุ่งหน้าไปยังหุบเขามังกรซึ่งเป็นที่ผนึกฟินิเชียเอาไว้ เมื่อถึงหุบเขามังกรด้วยอุบัติเหตุทำให้กูสุเกะและเหล่าเด็กๆได้ทราบว่าแท้ที่จริงแล้วเบิร์ดโดเปียถูกสร้างขึ้นโดยนักวิทยาศาสตร์จากศตวรรษที่ ยี่สิบสอง ก่อนที่พวกเขาจะได้ประจันหน้ากับฟินิเชีย ด้วยการขัดขวางการใช้ปืนเพิ่มลดวิวัฒนาการของโดราเอมอนทำให้ฟินิเชียถูกเพิ่มวิวัฒนาการ จึงยากต่อการต่อกรเข้าไปอีก ฟินิเชียมุ่งหน้าไปยังเบิร์ดโดเปียพร้อมพ่นไฟทำลายหมู่บ้าน กูสุเกะและเพื่อนๆจึงร่วมกันขัดขวางฟินิเชีย แต่ก็ไม่เป็นผลนะคะ โดราเอมอนคาดการณ์ว่าที่ time machine ของนักวิทยาศาสตร์ต้องมีอาวุธที่สามารถต่อกรกับฟินิเชียได้แน่ๆ ก่อนที่อิคารอสจะบอกกับเด็กๆว่าเขาเคยเห็นบางอย่างบนยอดเสาหลักเมือง ซึ่งคาดว่าก็น่าจะเป็น time machine ค่ะ กูสุเกะจึงอาสาที่จะล่อฟินิเชียขึ้นไปบนยอดเสาหลักเมืองด้วยการใช้สโนว์กูดแต่ดันโดนฟินิเชียโจมตีจนสโนว์กูดตก โชคดีนะคะที่กูสุเกะถูกกิ่งไม้รับเอาไว้ได้ จึงทำให้เขาไม่ตกลงไปค่ะ แต่ด้วยความโกรธของโนบิตะนะคะทำให้เขาไม่ลังเลที่จะเข้าไป fight กับฟินิเชียเพื่อล้างแค้นให้กูสุเกะแม้จะไม่มีอาวุธก็ตามค่ะ โนบิตะโดนฟินิเชียเล่นงานทำให้หมวกนกของโนบิตะหล่น ส่งผลให้โนบิตะบินไม่ได้ กูสุเกะเห็นดังนั้นนะคะ อยากที่จะเข้าไปช่วยโนบิตะแต่ตัวเองก็ไม่สามารถบินได้เช่นเดียวกัน ณ วินาทีนั้นเขาได้ยินเสียงของอิคารอสผู้เป็นพ่อ ซึ่งกูสุเกะใน The Movie ก็ไม่น่าจะรู้นะคะว่าอิคารอสเป็นพ่อของตัวเอง ดังขึ้นมาในหัวของเขาว่า จงดึงความกล้าออกมา
จงดึงความกล้าออกมา
จนสามารถทำให้เขาบินได้และไปช่วยโนบิตะได้ทันที หลังจากนั้นพวกเด็กๆจึงเริ่มแผนการต่อ กูสุเกะสามารถล่อฟินิเชียขึ้นไปบนยอดเสาหลักเมืองได้สำเร็จ ฝ่ายโดราเอมอนและโนบิตะก็ขึ้นมา standby ที่ time machine ได้แล้วเช่นกัน การใช้ปืนช็อตที่ติดกับ time machine ยิงฟินิเชียก็ไม่ได้ผลนะคะ โดราเอมอนจึงส่งฟินิเชียย้อนกลับไปอดีตอันไกลโพ้น หลังจากที่ความสงบสุขกลับมาสู่เบิร์ดโตเปียอีกครั้ง กูสุเกะก็ได้บอกลาโนบิตะและเพื่อนๆ ปีต่อมานะคะ เขาก็ได้ลงแข่งอิคารอสเรซิ่งอีกรอบ รอบนี้น้องกูสุเกะผ่านเข้ารอบ และก็ได้เป็นหน่วยลาดตระเวนนกอพยพย้ายถิ่นฐานอีกด้วยนะคะ ดีใจกับน้องด้วยนะ สำหรับเพื่อนๆที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะข่าวหน้าสกู๊ปโดราเอมอน BINGSU จะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น รอติดตามได้เลยค่ะสำหรับใครที่อยากเสนอแนะให้ BINGSU ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างคลิปนี้เลยจ้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า